สำหรับใครที่ตามเรื่องราวของหลิวฟานอยู่นะคะ ฉากหนึ่งที่น่าจะจำกันได้ดีที่สุดเลยก็คือฉากเผชิญหน้าในบาร์ค่ะ มันเป็นจุดเริ่มต้นที่เอ่อสำคัญมาก ๆ ที่เราเห็นคนคนหนึ่งถูกท้าดวลเหล้าถูกกดดัน ถูกเยาะเย้ยจนแทบจะไม่มีที่ยืน แต่แทนที่เขาจะตอบโต้ เขากลับทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันค่ะว่า การกระทำที่ดูเหมือนยอมจำนนแล้วก็น่าอัปยศออดสูในตอนนั้น จริง ๆ แล้วมันคือการวางหมากที่แยบยลขนาดไหน
ใช่เลยครับ มันเป็นสถานการณ์คลาสสิกของตัวเอกที่ถูกประเมินค่าต่ำกว่าความเป็นจริง หรือที่เรียกว่า underdog นะครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจในฉากนี้ไม่ใช่แค่การเอาคืนนะ แต่เป็นวิธีการที่เขาเลือกใช้ เขาไม่ได้ใช้กำลังหรือเถียงกลับ แต่เขาเลือกที่จะทำให้ตัวเองดูเอ่อต่ำต้อยลงไปอีกขั้น ซึ่งมันเป็นการหักมุมที่ฉลาดมากๆเลย เราจะมาคุยกันครับว่า เบื้องหลังคำขอเก็บขยะที่ดูโง่ๆในสายตาคนอื่นเนี่ย มันซ่อนกลยุทธ์อะไรไว้บ้าง
งั้นเรามาเริ่มตรงจุดปะทะกันเลยดีกว่าค่ะ ตัวละครอย่างลู่หัวกับซุนเว่นี่ เปิดตัวมาแบบชัดเจนมากเลยว่าเป็นคู่ปรับประเภทไหน
ครับ โหเวกโวยวายมาแต่ไกลเลย
ใช่ค่ะ ตะโกนโหวเวก โจมตีเรื่องความเป็นลูกผู้ชายหาว่าเขาขี้ขลาด คือมันเป็นบทบาทที่ตรงไปตรงมามากเลยนะคะ ในมุมของการเล่าเรื่อง ตัวละครแบบนี้เขามีหน้าที่อะไรเหรอคะ
พวกเขาคือตัวเร่งปฏิกิริยาชั้นดีเลยครับ ในทางวรรณกรรมอาจจะเรียกว่าเป็นตัวละครฉาบฉวย หรือ flat characters คือมีมิติเดียวถูกสร้างขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์เฉพาะหน้า นั่นก็คือการสร้างแรงกดดันมหาศาลกับตัวเอก และที่สำคัญคือพวกเขาเป็นตัวแทนของทัศนคติแบบ อืม เปลือกนอก ที่มองคนแค่ผิวเผิน ตัดสินว่าใครกล้าใครขลาดจากการดื่มเหล้า ซึ่งความตื้นเขินของตัวละครเหล่านี้แหละครับ ที่ทำให้การกระทำอันลุ่มลึกของหลิวฟานดูโดดเด่นแล้วก็เหนือชั้นขึ้นมาทันทีเลย
แล้วหลิวฟานก็สวนกลับด้วยการยื่นข้อเสนอที่ทุกคนต้องอึ้ง คือผมขอเก็บขยะในร้านได้ไหม นี่คือจุดที่น่าสนใจมากเลยค่ะ ทำไมต้องเป็นเก็บขยะ ทำไมไม่ใช่วิธีอื่นที่ดูน่าอัปยศน้อยกว่านี้คะ มันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่ในการเลือกวิธีนี้หรือเปล่า
ผมมองว่ามันเป็นการเลือกที่แบบสมบูรณ์แบบเลยนะ เพราะมันเป็นการโจมตีจุดบอดของคู่ต่อสู้โดยตรง คือลู่ฮั่วกับซุนเวยกำลังเล่นเกมเรื่องศักดิ์ศรีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
หลิวฟานเลยเลือกที่จะทิ้งศักดิ์ศรีที่ว่านั่นไปเลยทำให้เกมของอีกฝ่ายพังทันที การเก็บขยะมันเป็นภาพแทนของสิ่งที่ต่ำต้อยที่สุด ไร้ค่าที่สุดในสังคม มันเป็นสิ่งที่คนมีหน้ามีตาจะไม่มีวันทำ การที่หลิวฟานเสนอมันขึ้นมา มันเลยดูบ้าเกินกว่าที่คนพวกนั้นจะจินตนาการได้ว่ามันเป็นแผนการ นี่คือการซ่อนตัวตนที่แท้จริงไว้หลังม่านของความวิปลาสเลยครับ
อ๋อ เหมือนกับว่าถ้าอยากซ่อนต้นไม้ก็ต้องซ่อนในป่า ถ้าอยากซ่อนแผนการก็ต้องซ่อนในความบ้าบิ่นที่ไม่มีใครเชื่อว่าเป็นไปได้ แต่ในฉากนั้นก็ไม่ได้มีแค่คนที่ไม่เชื่อนะคะ ยังมีคนที่พอจะมองเกมออกอยู่บ้าง อย่างหมิงซินอยู่กับเหอเฉียวจี้ แต่สีหน้าของพวกเขาก็ยังตกใจอยู่ดี ตรงนี้มันบอกอะไรเราบ้างคะ
มันบอกถึงระดับความเหนือชั้นของแผนหลิวฟานครับ หมิงซิ่นอยู่อาจจะรู้ว่าหลิวฟานมีแผนบางอย่าง แต่คงนึกไม่ถึงว่าจะมาไม้นี้ มันคือการแสดงให้เห็นว่าหลิวฟานคิดไปไกลกว่าที่แม้แต่พันธมิตรของเขาจะคาดเดาได้
อื้อหือ
ส่วนตัวละครอย่างเหอเสี่ยวจี้ ผมมองว่าเธอเป็นเหมือนตัวแทนของคนดู หรือคนอ่านส่วนใหญ่นะ คือเป็นห่วงแต่ก็สับสน แล้วก็ตามเกมไม่ทัน การมีอยู่ของตัวละครกลุ่มนี้ ช่วยสร้างมิติให้เรื่องราวทำให้เรารู้ว่าโลกในเรื่องไม่ได้มีแค่คนโง่กับคนฉลาด แต่มีระดับความเข้าใจที่แตกต่างกันไป
โอเคค่ะ แล้วจังหวะนั้นเองก็มีจุดเปลี่ยนสำคัญ เมื่อมีคำสั่งจากบุคคลลึกลับที่ชื่อคุณหลี สั่งให้พนักงานที่ชื่อเสี่ยวหลาน พาหลิวฟานไปหลังร้านได้ การปรากฏตัวของชื่อนี้แบบไม่มีปี่มีขลุ่ย มันส่งผลต่อเรื่องยังไงบ้างคะ มันดูเหมือนเป็นแบบตัวช่วยที่โผล่มาดื้อๆไปหน่อยไหมคะ
มองเผินๆอาจจะใช่ครับ แต่นี่เป็นเทคนิคการสร้างโลกหรือ world building ที่แยบยลมาก การที่คุณหลี่เข้ามาแทรกแซงโดยไม่มีใครกล้าขัด มันบอกเราทันทีเลยสองอย่าง หนึ่ง. คืออำนาจที่แท้จริงในบาร์แห่งนี้ไม่ได้อยู่ที่กลุ่มคนเสียงดังที่กำลังเยาะเย้ยหลิวฟานอยู่
อ๋อ
สอง. คือหลิวฟานไม่ได้โดดเดี่ยวอย่างที่เห็น เขามีconnection บางอย่างกับผู้มีอำนาจตัวจริง มันเป็นการบอกใบ้ว่า เกมที่กำลังจะเกิดขึ้น มันใหญ่กว่าการท้าดื่มเหล้าเยอะมาก และเป็นการสยบพวกตัวประกอบอย่างลู่ฮัวกับซุนเว่ไปโดยปริยายเลย ว่าพวกเขาไม่ใช่คนคุมเกมที่นี่
เข้าใจแล้วค่ะ มันเป็นการปรับสมดุลอำนาจในเรื่องใหม่ทั้งหมดในประโยคเดียวเลย ทีนี้พอหลิวฟานได้สิ่งที่ต้องการ เขาก็เดินตามเซี่ยวหลานไปหลังร้าน ซึ่งในนิยายมีการบรรยายลักษณะของเซี่ยวหลานไว้ค่อนข้างละเอียดเลยนะคะ ทั้งกางเกงหนัง ใบหน้าที่สวยแต่เย็นชา ท่าเดินเหมือนแมว ตัวละครนี้มีบทบาทมากกว่าแค่คนนำทางไหมคะ
มีแน่นอนครับ เสี่ยวหลานคือดวงตาของคนดูในฉากหลังร้านเลย เธอเป็นคนที่ไม่เชื่อและมองว่าหลิวฟานเป็นคนบ้า ปฏิกิริยาของเธอตั้งแต่ความงุนงง รังเกียจไปจนถึงตกตะลึง คือสิ่งที่ผู้เขียนใช้เพื่อนำทางอารมณ์ของผู้อ่านครับ
อือหือ
การบรรยายรูปลักษณ์ของเธอที่ดูแข็งแกร่งแต่ก็เย้ายวน มันสร้าง contrast ที่น่าสนใจกับสถานการณ์ที่ดูสกปรกตรงหน้า และที่สำคัญที่สุดเลยคือ เธอเป็นพยานคนเดียวที่เห็นการเปลี่ยนแปลงของหลิวฟาน จากคนที่ดูเหมือนตัวตลก ไปสู่สิ่งที่เหนือความคาดหมาย
ซึ่งก็คือฉากที่หลิวฟานเตรียมอุปกรณ์ของเขา ถุงผ้า ถุงมือหนัง หน้ากากไฟฉาย มันเปลี่ยนจากภาพคนสิ้นคิดไปเป็นมืออาชีพในทันทีเลยนะคะ การเตรียมพร้อมขนาดนี้มันสะท้อนถึงตัวตนของหลิวฟานยังไงบ้าง
มันบอกเราว่านี่ไม่ใช่การด้นสดเลยแม้แต่น้อย ทุกอย่างถูกวางแผนมาอย่างดี เขาไม่ได้แค่ต้องการคุ้ยขยะ แต่เขามีเป้าหมายที่ชัดเจน
จริงด้วยค่ะ
และแล้วการที่เขาเตรียมอุปกรณ์มาครบครันขนาดเนี้ยคือการตอกย้ำว่าเขาเป็นคนรอบคอบ ไม่ประมาทและมองการไกล มันคือการพลิกภาพลักษณ์จากคนที่ถูกกระทำหรือ passive กลายเป็นผู้ควบคุมสถานการณ์หรือ active อย่างเต็มตัว ในขณะที่ทุกคนข้างนอกกำลังหัวเราะเยาะเรื่องศักดิ์ศรี เขากำลังจะเริ่มทำธุรกิจมูลค่ามหาศาลอยู่หลังร้านเงียบๆคนเดียว
และแล้วความลับทั้งหมดก็ถูกเปิดเผย มันคือระบบที่ให้รางวัลเขาเป็นเงินจากการเก็บขวดแต่ละชนิด ทีนี้เรามาดูตัวเลขกันหน่อยดีกว่าค่ะ ขวดวอดก้านี่ ห้าแสนหยวน ขวดเบียร์ หนึ่งแสนหยวน ขวดไวน์ สามแสนหยวน ตัวเลขพวกนี้มันสูงจนเหลือเชื่อเลยนะคะ มันมีเหตุผลเบื้องหลังไหมคะว่าทำไมผู้เขียนถึงเลือกใช้ตัวเลขที่มันหลุดโลกขนาดนี้
อืม เหตุผลหลักๆ เลยคือการสร้างความเป็น power fantasy หรือเรื่องเล่าเติมเต็มฝันครับ การให้รางวัลสูงลิ่วแบบนี้มันทำหน้าที่หลายอย่าง อย่างแรกเลยนะ คือสร้างความสะใจให้ผู้อ่าน มันคือการตอบแทนความอดทนต่อการถูกเหยียดหยามด้วยผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่เกินจินตนาการ
อ๋อ
อย่างที่สองคือมันเป็นเครื่องมือในการเร่ง speed ของเรื่องราว ถ้าเขาได้เงินทีละน้อยๆ เรื่องก็จะยืดยาวใช่ไหมครับ แต่พอได้เงินระดับเนี้ย มันทำให้หลิวฟานสามารถก้าวกระโดดจากคนธรรมดา ไปสู่ระดับผู้มีอำนาจได้ในเวลาอันสั้น และสุดท้ายคือการสร้าง contrast ที่รุนแรงที่สุด ระหว่างการกระทำที่ต่ำต้อยที่สุด กับผลตอบแทนที่สูงส่งที่สุด ซึ่งเป็นแก่นของเรื่องในช่วงนี้เลย
น่าสนใจมากค่ะ มันไม่ใช่แค่ตัวเลขลอยๆ แต่เป็นเครื่องมือในการเล่าเรื่อง และแล้วเรื่องก็พีคขึ้นไปอีก เมื่อยอดเงินของเขาแตะ ห้าสิบ ล้านหยวน ระบบก็อัปเกรดเป็นรางวัล สอง เท่า แล้วพอเก็บครบ หนึ่งพัน ใบ ก็ได้รางวัลพิเศษเป็นยารักษาความสงบ หนึ่ง เม็ด การให้รางวัลเป็นไอเทมแบบนี้เข้ามามันบอกอะไรเราได้บ้างคะ
มันบอกว่าระบบนี้ไม่ได้ให้แค่เงินครับ แต่มันให้เครื่องมือด้วย การอัปเกรดเป็นรางวัลสองเท่า คือการเร่งสเกลของเกมให้ใหญ่ขึ้นไปอีก แต่ยารักษาความสงบเนี่ยแหละครับ คือสิ่งที่น่าวิเคราะห์ที่สุด
นั่นสิคะ
เงินทองหรือศัตรูภายนอก แต่อาจจะเป็นการต่อสู้กับสภาวะจิตใจของตัวเอง หรืออาจจะต้องเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่ต้องใช้ความนิ่งสงบอย่างถึงที่สุด มันเป็นการเพิ่มความลึกลับ และทำให้เราอยากรู้ครับว่าเขาจะเอายาเม็ดนี้ไปใช้ทำอะไร
เรียกว่าเป็นการเปิดปมใหม่ขึ้นมาทันทีหลังจากที่เพิ่งคลายปมเรื่องการหาเงินไปหมาดๆ แต่ช่วงเวลาเก็บเกี่ยวของเขาก็สั้นมากเลยนะคะ แค่ สิบ นาทีเสี่ยวหลานก็กลับมาเตะประตู แล้วตะโกนว่าหมดเวลา การตัดฉากแบบนี้มันมีผลยังไงคะทำไมไม่ปล่อยให้เขาเก็บจนพอใจไปเลย
มันคือการสร้างความตึงเครียดและรักษาโมเมนตัมของเรื่องครับ ถ้าปล่อยให้เขาเก็บขยะจนรวยเป็นพันล้านในคืนเดียว เรื่องมันจะจบเร็วเกินไปแล้วก็ขาดความท้าทาย
อ่าฮะ
การขัดจังหวะแบบกระทันหันนี้มันสร้างคำถามขึ้นมาทันทีว่า แล้วยังไงต่อ เขาได้เงินไปก้อนหนึ่งแล้ว แต่ยังไม่พอ แล้วเขาก็ต้องกลับเข้าไปเผชิญหน้ากับสถานการณ์เดิมที่ค้างคาอยู่ข้างใน มันบีบไอ้ตัวเอกต้องใช้ทรัพย์สินที่เพิ่งได้มาอย่างจำกัด ในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ซึ่งมันน่าลุ้นกว่าการที่มีทรัพย์สินไม่จำกัดเยอะเลยครับ
สรุปแล้วการกระทำที่ดูเหมือนการยอมแพ้อย่างน่าสมเพชของหลิวฟานแท้จริงแล้ว มันคือการเดินหมากที่คำนวณมาอย่างดีทุกขั้นตอน ตั้งแต่การเลือกวิธีที่ทำให้ศัตรูตายใจที่สุด ไปจนถึงการใช้ประโยชน์จากสถานการณ์ที่ตัวเองสร้างขึ้นอย่างเต็มที่เลยนะคะ
ถูกต้องครับ แก่นของมันคือการเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ หลิวฟานเข้าใจดีว่าคนอย่างลู่หัวมองโลกแบบไหน เขาจึงใช้ความเย่อหยิ่งและความตื้นเขินของอีกฝ่ายให้เป็นประโยชน์ เขาไม่ได้เอาชนะด้วยการสู้ในเกมของศัตรู แต่เขาสร้างเกมใหม่ของตัวเองขึ้นมาในที่ที่ไม่มีใครมองเห็น
สุดยอดเลย
มันคือการเปลี่ยนกองขยะที่คนรังเกียจให้กลายเป็นขุมทรัพย์ และเปลี่ยนการถูกดูหมิ่นให้กลายเป็นฉากกระบังที่ดีที่สุด
ซึ่งมันก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราคิดต่อเลยนะคะ ตอนนี้หลิวฟานเดินออกจากหลังร้านมาพร้อมกับเงินทุนก้อนโต แล้วก็ไอเทมปริศนา เขาไม่ได้กลับเข้าไปในฐานะคนเดิมอีกต่อไปแล้ว คำถามคือ เขาจะเผชิญหน้ากับการท้าดวลเหล้าที่รออยู่ด้วยท่าทีแบบไหน เขาจะเปิดเผยความมั่งคั่งของตัวเองเลยไหม หรือว่าจะเล่นละครเป็นคนโง่ต่อไป
และที่สำคัญที่สุดคือ ยารักษาความสงบเม็ดนั้น มันจะถูกใช้เพื่ออะไร ใช้เพื่อระงับความโกรธของตัวเองเมื่อต้องเจอหน้าคู่ปรับ หรือใช้เพื่อควบคุมสถานการณ์บางอย่างที่เรายังคาดไม่ถึง การที่เขามีทั้งอำนาจทางการเงิน และเครื่องมือทางจิตวิทยาอยู่ในมือพร้อมกัน มันเปิดทางเลือกให้เขามากมายเลยครับ และทางเลือกที่เขาจะตัดสินใจทำต่อไปนี่แหละครับ ที่จะบอกเราว่าตัวตนที่แท้จริงของเขาหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อไป